ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตอนนี้อยู่เกมใหม่แล้วนะฮะ เกมใหม่นะฮะ ยังไม่มีใครกวนตีนเรานะฮะเพราะเรื่องกับเริ่มเกม อ้าว ไวโอเลตได้ first blood งั้นเลย ไวโอเลตอยากแตกป่ะพี่ เอ้ย เอ้ย มีหน้ามาแอบไปตรงนี้เนี่ยฮะ นี่มาดิ โอ้ย กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว ไวโอเลตเราหรือวะ โอ้ยไวโอเลตเราหรือเหรอ เราหรือไอ้สัตว์เราหรือมึงด้วยมึงด้วย โดน ulti ไอ้เหี้ย โดนอีอ้อย ulti ได้อีอ้อยคนนี้ฆ่ากูคนแรกกูจะตามจองล้างจอนผ่านมันจอมล้างจอนผ่าน จะจองล้างจองผ่านมัน กูจะฆ่าอ้อยเลยดอกมาอ้อยอยู่ไหนกูจะตามล่าล้างแค้นอีอ้อยเพราะเนื่องจากมันฆ่าเราตัวแรก มันทำให้เราเจ็บใจ อีอ้อยอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอีอ้อยอยู่ไหนอยู่นี่หรือเปล่าไม่อยู่ อีอ้อยไปไหนแล้วอีอ้อยเอ้ากวนติเล่นทำไมเนี่ยโอ้ what the fuck ไม่เป็นไร20 วิ อีอ้อยเจอตัวอีอ้อยแล้วอีอ้อยเอามังกรอยู่อีอ้อยเอามังกรอยู่อีอ้อยได้มังกรไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปไหนหมด มาดิ ปุ๊บไวโอเลตไวโอเลตก่อนก็ได้เนี่ยเอ้าชิปหายนะ flicker บอมีเด้อกูตายกูตายอีกแล้วกุ้ย อีอ้อยอีกแล้วอีอ้อยขากูอีกแล้วเจ็บใจกับมันเหลือเกิน ได้ตั้งใจเล่นแล้วน่าจะฆ่าอีอ้อยเอาให้มันไม่ได้เกิด ต้นเกมมึงโหดมาเล่นเกมเจอกูเดี๋ยวก่อนนะ อีอ้อยอยู่ไหน มันคิดว่าจะรอดเนื้อมือพี่ดังคุงไม่ได้เลยนะ อีอ้อยดอกเห็ดกระหล่ำปีอยู่ไหนเอ่ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มีหน้ามันเล่นไม่เป็นใช่ไหมนะเดินผ่านเดินผ่านเลยเดินมั่วหมด เอ้ย อ้อยอยู่ไหนอ้อยฟาร์มอยู่แน่เลย ทักทายแอทริตหน่อยแอทริตแอทริตแอทริต โจะพึมพึมโจะพึมพึมโจะโจะโจะ อ้อยอีอ้อยเจอแล้วอีอ้อยเปิดเผยตัวแล้วแต่เพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ยท่านลุมบวกตายไหมเนี่ย อีอ้อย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 อยู่ไหนอีอ้อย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 อยู่นี่ flicker โยกต่อยแม่ง flicker โยกเฮ้ยเฮ้ยตายตัดก้อยอ้อยอีดอกอ้อยอีอ้อย อีอ้อยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอ้อยอีอ้อยอีเหี้ยอ้อยคุยนั่น อย่างน้อยก็ฆ่าอ้อยได้ตามเป้าแล้วใครฆ่ากูเนี่ย แอทริดฆ่าฉันเหรอ แอทริดฆ่าฉันเหรอ แอทริด ไปตามล่าแอทริด เล่นกับใครไม่เล่นอีกแล้ว แอทริดอยู่ไหน แอทริก เฮ้ย skin ผมว่ามันน่าจะแลกกับไอ้นั่นมาว่ะอัปเกรด skin ไอ้เหี้ยลิลิน่า คุ้มไหมล่ะมึง ไป มานี่อ้อย หุยเอาใครดีอะครับท่านผู้ชมเอาใครดีครับเนี่ย หลบในยากเหมือนกูไม่เห็นมาดิ ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลีน่าลีน่าหลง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 เอาไปแล้วเฮ้ยโห โอ้โหไม่ไหวว่าเห็นไหมโอแล้วคึกเหิมเอ้ยอย่าเรียบร้อย เพื่อนกูไปไหนกันหมดกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางเลยเฮีย เอ้ยซิลได้อ้อยว่ะ ทาชิอยู่นี่ทุกคนกำลังจะมารวมตัวกันแต่หลังที่จะมารวมตัวกันกูตายไปแล้วไง นี่เพิ่งจะมารวมตอนที่กูตายไปแล้วให้ตายเถอะ ตายเถอะ แอทริดแฮตทริกแฮตทริกทำอะไรอยู่ข้างบนคนเดียวเลยน่ะแฮตทริกหลอยป้อมเหรอ โอ้แล้วมึงก็ปล่อยมันหลอยป้อมเนาะใคร offlane วะทาชิใช่ไหม แฮตทริก มาเร็ว มีของขวัญจะให้น่ะ มารับของขวัญจากพี่เลยจ้ะน้อง แฮตทริกเอาไปแดกเอาไปแดกหมัดทะลวงไส้ไอสัตว์ไปโอ้แฮตทริกแฮตทริก อึดชิบหายเลยโอ้แฮตทริก แฮตทริกแฮตทริกแฮตทริกเอามันดีเอามันดีแฮตทริกเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย แฮตทริกโอ้ยที่ระเบิดระเบิดเอาดิเอาเฮ้ยเฮ้ยแตกนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบหลบ เจ็บไม่ไหว ฉันทนแรงต้านนี้ไม่ได้จริง เดี๋ยวรอของกูมาก่อนเดี๋ยวของกูมาเมื่อไหร่นะแอทริกมึงอย่าหวังว่าจะรอด ทาชิมึงเพิ่งมาก็ลาดกูไอเวน ขอให้มึงโดนอีอ้อยตบตายขอให้มึงโดนอีอ้อยตบตายขอให้อีอ้อย ulti ใส่มึง อีอ้อยเอาเลยอีอ้อยสู้ๆไอ้เหี้ยอ้อยมึงตายอ่ะอ้าวอ้อยแตก ไม่เป็นไร กูจะฆ่าแอทริกอ๋อแอทริกได้ค่า kill 5ด้วยเหรอโอ้โห MVP สินะ เดี๋ยวเราจะให้ MVP กลายเป็นดาวรุ่งให้กลายเป็นดาวร่วงเราจะไปทำให้มัน ไม่ได้ MVP อ้าวไปเดี๋ยวไปแจมข้างล่างก่อน แล้วเดี๋ยวกลับไปหาแอทริก แอทริก แอทริกมีหน้ามึงเลินเพอมากเลยเนี่ยมึงหลุดปะเนี่ย อุ้ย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 โอ้เจ็บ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  ไม่ไหวไม่ไหวไวโอมันเจ็บเกินไป ฉันจะฆ่าไวโออ่ะ ฉันว่ามันทำฉันเจ็บนะ ไม่เอาเอาแอทริกก่อน มันเราหรือ ตอนนี้ mage เราจะไปลอย แทงแล้วนะฮะ <laughs> mage กูจะไปถอยลอยแดงแล้วนะฮะ มา ไปไปอาทริตกูได้กลับมาล้างแค้นมึงแล้วไอ้เหี้ยแค่ เรียบร้อยโดนศอกโดนเข่ากูไปทีนึงไอ้สัส กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกบอกเจ๋งเหรอกระจอกบอกเจ๋งมานี่โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 กระจอกบอกเจ๋งไอ้เหี้ยอ้อยใหม่แล้วอ้ออ้อยาวคูกาป้อมเลยกูล้อเล่นไอ้เหี้ย มาแล้ว อาทิตย์จ้า ใครฆ่าผมผมจะเอาคนนั้นอะเมื่อกี้อีอ้อยฆ่ากู กูจะตามล่าอีอ้อย ใครฆ่ากูกูจะตามล่ามึง อีอ้อยอีอ้อยอีดอกอีอ้อยอ้อยอยู่ไหน อ้อยอยู่ไซวาอ้อยเจอแล้วกูเจออ้อยแล้วกูเห็นอ้อยแล้วโอ้ยเจ็บ อีอ้อยอยู่นี่ไงอีอ้อยนัวอยู่นี่อีอ้อยอยู่นัวอยู่นี่อีอ้อยอีอ้อยอ้อย กูตายกูไม่แคร์กูจะเอาอีอ้อย อีอ้อยอีอ้อยโอ้โอ้เจ็บเจ็บ เฮ้ยเห็นเรื่อยๆนั่นแล้วฮึกเหิมฮึกเหิมเฮ้ยปุ๊บไปไหนแล้ว โจะโจะ โจะโจะไปคุยไม่โดน โอ้ยอ้อยอีอ้อยอยู่ไหน อีอ้อยหลบมุมอยู่แล้วอีอ้อยกลับบ้านแล้วมั้ง เฮ้ยอ้อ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 ยไปไหนโอ้เฮียอ้อยกูดูมันจะเดินมานี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชิบหาย skill หมดไอ้เหี้ยคุย skill หมดไอ้สัตว์เออ อ้อย อ้อย คิดว่า late game แล้วมึงจะรอดเหรอไอ้อ้อย คิดว่ามึงเจ๋งเหรอ เอลโซนี่คือการรวมทีมที่ดีทีมเวิร์กที่ดีต้องเอามันขาป้อม เรียบร้อยแตก เอา <laughs> อีอ้อย <laughs> อีอ้อยโดนพลังแห่งเอลสูบวกเลส นี่ อีอ้อยอีอ้อยดอก ปล่อยมันตายไปไม่เป็นไรไปดีกว่า ไปกันดีกว่าไปทำอะไรกันดีกว่าไปทำอะไรกันดีกว่า ไปเอลสูเพื่อนนำเลย รู้นายทำได้ โอ้ยกูไม่ไหวแล้วเจ็บ เจ็บเหลือเกิน อย่าฆ่าไบโอแม่ทุกคน เพ <coughs> ราะเรายังไม่เคยเจ้าร้านเจ้าผ่านไบโอเลยเพราะเนื่องจากมันฆ่าเราไม่ได้สักตัวนะฮะแต่คนอื่นฆ่ากูยับยับเลยนะฮะ <coughs> เอาไงดี จัดการไบโอเลยดีไหม หรือจะเล่นลิเลน่าดี ใครดีนะ ไวโอไหมบางๆชอบเลยบางๆเนี่ย บางกรอบบางกรอบ ไม่ใช่หนานุ่มเป็นบางกรอบบางกรอบ ไวโอเลตบางกรอบมามึงโดนแน่ลิลิน่าลิลิน่าลิลิน่าไม่โดนไม่โดนรอดตัวไปนะมึง เอาไวโอดีกว่าไวโอนี่มันช่างหวานหมู อ้าวแตกไปแล้ว เอาเลยเอาแม่งหมดทีมนี่แหละไอสัตว์มาเลยเออเอาเลยเพื่อนลุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีคนมาเสือกไปลุกไปลุกย้อยมาเสือกไปไปจุกจุกกูจุกแล้วปุ๊บ เฮ้ยอ้อยอ้อยเข้าหลัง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 เอ้ยอ้อยอ้อยเข้าหลังอะไรไปเร็ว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 อีโอ้มาแล้วไม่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 อย่าดอกบัวไม่ให้กูเลยกูไม่อยากได้กูไม่อยากไหว้พระตอนนี้ไอ้สัตว์ไม่ไม่เอาดอกบัวไปไกลกูอย่าเออ เฮ้ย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  ulti กูมาแล้ว ulti กูมาแล้วอีอ้อยกลับมาดิหันหลังกลับมาอีอ้อยหันหลังกลับมาอีอ้อยเอาอีอ้อยไปไหนแล้วอีอ้อยหันหลังกลับมาดิ อ้อยกูพอมาตีใส่หน้ามือแล้วเร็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 วอีอ้อยเอ้าอีอ้อยยังไม่กลับบ้านเหรอเจอแล้วกูเจออีอ้อยแล้วอีอ้อยอีน้องอีเหี้ยเออ ไอ้เหี้ยเพื่อนมาช่วยสัตว์ ลิเลียนาลิเลียนาลิเลียนา มีหน้าที่30 นาฬิกาไปโอ้โจโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะโอ้โหเฮียโดนไวโอทีเดียวแทบแตกกูจะเป็นลม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันแล้วไอ้เหี้ยอย่ามาในพุ่มอีกนะกูต่อยนะ มาในพุ่มกูต่อย เออ กูจะมาในพุ่ม มันพุ่มกูต่อยนะเฮ้ยไวโอไวโอแหลมมา ไวโอแหลมเหรอน้องน้องแหลมเหรอ น้องเหล่าจนแหลมเลยนะเนี่ยน้องน้องเหลาจนแหลมแหลมเกินไปแล้วนะ แหลมเกินไประวังกลับบ้านไม่รู้ตัวนะ ไวโออยู่ไหนเอ่ย อ้าวไวโอไปไหนแล้ววะ ไวโอ ไวโอ เฮ้ยเอาคองกันอยู่เหรอ เอาของเรียกสแก่เลยเอาของไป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 นี่เนี่ยนี่โอ้ยอ้อยโดนไปเต็มหน้า เพื่อนกูมาแล้ว เอาเลยเอาเลยโอ้โอ้ let's go why oh let's go double kill ไปโอมา triple kill หน่อยสิอ้าว let's go เอลซูทำนี้อะไรเนี่ยมึงจำศีลอยู่บ้านเหรอเออเดินเข้าที่ คิดว่าตัวเองเป็นนินจาหรือไงวะนะ นี่ <laughs> ไปเร็วไปเร็วเจ้าเบ้เจ้า เออมา3ตัวเลยอติพร้อมกันรวดรวดโจโจไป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  เฮ้ยอ้อยอ้อยโอ้ยนึกว่าจะหมุนกลับมาหมุนกลับมาเตะยอดคางแม่งเลยเดี๋ยวก่อน เอ้ยอ้อยไปไหนแล้วอ้อยไปไหนแล้วอ้อยไปฟาร์มหรือเปล่านะเอ้ยอ้อยกลับบ้านไปแล้ว เฮ้ยไวโอเลตนายลองหลอยเอ้ยอย่ากูจะเอาไวโอเลตไวโอเลตเข้ามาสิเข้ามาสิไวโอเลตโอ้โหอัดป้อมอัดจะปุ๊บปุ๊บเอาเฮียว้าวไอ้สัตว์โอ้ ไอ้เหี้ยมาไปเยอะกูจะฆ่าไวโอได้แล้วเหี้ยอัดมันอัดป้อมยังได้เนี่ยพี่มาเสิร์ฟแล้วเอาไปแดกนี่ไวโอเหี้ยแค้นว่าเมื่อกี้อันติใส่ยอดหน้ามันก็ตายแล้วเอาจริงๆนะถ้ากดเมื่อกี้กูอันติอัดอย่างเงี้ยอัดแบบอัดกำแพงเงี้ยตายเลยนะเว้ย ไวโออ่ะเหี้ยแม่งอันติว่าวไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้เหี้ย ไวโอ เฮ้ยลีน่าวะลีน่าวะ เดี๋ยวเจอฟิกเกอร์โยกหน่อยนะไหม วับหน่อยลีน่าเดี๋ยวเจอฟิกเกอร์โยกพี่หน่อยเป็นไงครับเปล่าฟิกเกอร์โยกป่ะน้อง อย่ามีนะออกไปอย่าแมวพวกแทงทั้งหลายแหละนะเบื่อเอาพวกบางกรอบดีกว่าไม่ชอบพวกหนานุ่มเลยไม่อย่านะพวกหนานุ่มออกไปลีน่าโอ้โหพี่ชอบเลยอย่างนี้ โอ้โหไวโอวายไอ้เหี้ยไวโอโอ้ไวโอได้แต่ยอดค้างแม่งแล้วโอ้เจ๋งกูไปแล้วหนีแล้วไอ้เหี้ยอ้อยไอ้อ้อยอย่าเสือกไอ้เหี้ยอ้อยคุยอ้อยสัตว์อ้อยดอกอ้อยดอกเห็ดไอ้เหี้ย ทำได้มึงทำได้มึงก็ตีป้อมเท่านั้นมึงก็ตีป้อมเท่านั้นมึงทำได้ จบสวยๆไปเลยจบสวยๆไปเลยจบสวยๆไปเลย เรียบร้อยแตก <laughs> ชนะเราจะ Victory BNK ไม่ใช่ ชอบคลิปนี้กดไลค์และกดติดตามเพื่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายและลืมแชร์เพื่อรับชมด้วยล่ะ